สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านคีรีวง อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆนะครับไปขี่รถเล่นยามเย็นกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ หาเลาะ ยามแลงครับผม ยามเย็น นี่ครับ โอ้ นี่ครับสะพานบ้านคีรีวงนะครับผม เดี๋ยวเราไปขี่รถเล่นกันในหมู่บ้านนะครับ บ้านพักก็ต้องขี่ดูเอาครับ บางทีราคามันก็ ถูกบ้างแพงบ้างนะครับ ตามพื้นที่นะครับ พอดีเราพักอยู่ อีกฝั่งหนึ่งของหมู่บ้านครับ ฝั่งคนละฝั่งคลอง แต่มันก็ไม่ได้ไกลนะครับ ขี่รถมาก็ถึงแล้วเนี่ย คีรีวงยามเย็นครับผม เดี๋ยวพาขี่วนดูรอบหนึ่ง <coughs> ครับคุ้งน้ำฝั่งนู้นนะครับ เป็นที่พักของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานนี่แหละ ที่ว่า จุดเช็คอิน มุมมหาชนครับ ตรงนี้ก็เป็นวิวนะครับ ก็เป็นวิวมุมมหาชนนะครับ เดี๋ยวเราก็มาถ่ายกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปวนหมู่บ้านสักรอบหนึ่งก่อน ต้องเลี้ยวขวา ถ้าเลี้ยวซ้ายมันจะออกไปเลย ที่พักก็จะมีสองฝั่งน้ำเลยนะครับ ส่วนโซนที่เราขี่อยู่นี่มันจะเป็นโซนที่กางเต็นท์ก็มีนะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามก็เป็นห้องเช่าเหมือนกัน คือแล้วแต่ชอบครับชอบฝั่งไหนก็เอาฝั่งนั้นนะครับ แต่พอดีเมื่อกี้ผมไปเจอฝั่ง ตรงข้ามนู้นมันก็สวยดีก็เลยเอาตรงนั้นเลย อีกอย่างราคามันก็ไม่แรง800 บาทเองห้องที่ว่าไปเช่านอนมาเมื่อกี้นี้นะครับ ก็จะมีสะพานแขวนนะครับ นี่ครับผมสะพานแขวน ก็ไปดูแม่น้ำกัน เดี๋ยวถ่ายรูปสะพานแขวนสักหน่อยก็ได้ แต่ว่ามันต้องเดินลงไปนิดนึงนะครับ นี่ครับผมสะพานแขวน บ้านคีรีวง ฝั่งตรงนั้นก็จะเป็นวัดเป็นแบบถนนคนเดินนะครับ เป็นตลาดอะไรพวกนี้เราก็สามารถมาซื้อของได้นะครับ ตรงนี้เป็นตลาดเย็นหมดเลย แต่เมื่อกี้ที่พักเขาบอกว่าเขาจะปิดเร็วเขาปิดประมาณสักทุ่มหนึ่งเขาก็จะเก็บของแล้ว นี่ครับ สะพานแขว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 น ไม่เห็นเขียนบอกว่ารับน้ำหนักได้กี่คนเนี่ย ตรงนี้ก็จะมองเห็น วิว นู่นนะสะพานที่ว่าสะพานปูนตรงนู้นได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นวิวสวยๆนะครับผม ก็มีฝรั่งมาถ่ายรูปด้วยนะ ก็เป็นอีกหนึ่ง ผลงาน ที่นำเสนอให้กับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บภาพนิ่งสักครู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูที่อื่นกันต่อนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ ถ่ายรูปสะพานแขวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วมันก็จะมีอีกจุดหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามได้ด้วยนะครับแต่ว่ามันจะ ลงไปในกลางแม่น้ำตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านพักเหมือนกันครับแต่ว่าดูแล้วมันจะฝั่งนู้นมันจะดูเหมือนมันจะเยอะกว่า นิดนึง ฝั่งนี้ก็มีครับแต่ว่ามันก็มีไม่เยอะเท่าฝั่งนู้นนะเท่าที่ผมดูนะ ครับผมนี่ครับ บรรยากาศยามเย็นครับผม ตรงนี้ก็มีร้านขายยาด้วยครับเผื่อใคร เจ็บป่วยไม่สบายกลางคืนก็ มาได้ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราข้ามสะพานตรงนี้นะครับ โอ้วิวสวยวิวสวย สุดยอดเลยครับเนี่ย พาเพื่อนๆมาชมวิวกันเลย นี่ครับตอนเย็นก็มีน้องๆครับมาเล่นน้ำกันด้วยนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงนะครับ มาถ่ายรูปกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันเลยนะครับ ส่วนบริเวณที่มีไฟนะครับตรงนู้นนะครับเนี่ยไฟสีแดงๆเนี่ยปลายนิ้วผมเนี่ยจะเป็นลานกางเต็นท์นะครับ พอราคาค่อนข้างถูกครับใคร เอาเต็นท์มากางก็กางได้นะครับตรงนั้น เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไปเลยนะครับ นี่ครับผมก็มีคาเฟ่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นวัดกับตลาดนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ โอ้บรรยากาศดีครับ โอโซนที่ดีที่สุดในประเทศไทยก็คือบ้านคีรีวงตรงนี้เลยนะครับเนี่ย โอบกอดด้วยขุนเขา นี่ feeling นี่มันเหมือนขี่รถอยู่แถวภาคเหนือเลยนะครับ แต่ดีหน่อยอากาศไม่หนาว อากาศเย็นสบายครับ นี่ครับถนนคนเดินมาแล้วครับผม แต่วันนี้วันอาทิตย์นะครับ คนเที่ยวเขาน่าจะกลับกันออกไปกันหมดแล้ว ถ้าเป็นวันศุกร์วันเสาร์น่าจะคนเยอะครับ นี่ครับผมแม่ค้าก็เริ่มเก็บแล้วเนี่ย ถนนคนเดินบ้านคีรีวงครับตรงนี้ นี่สะพานแขวนเมื่อกี้นะครับ ที่เราผ่านมา ตรงนี้ก็เป็นตลาดสดนะครับ เป็นตลาดนะจ๊ะแล้วก็มีร้านค้าแบบนี้นะครับ แต่มันจะมีกลุ่มที่แบบว่ากินชิวๆฝั่งตรงที่ผมพักนั่นแหละครับเดี๋ยวพาไปดูครับ ชิวจริงไหม มาการมาบ้านคีรีวงนะครับผมก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าทุกคนต้องการมาพักผ่อนนะครับ ก็ ยังไงก็ขอให้ ลองเดินทางมาดูสักครั้งหนึ่งครับ สัมผัส บรรยากาศใหม่ๆ นี่ครับผมเดี๋ยวเราไปสะพานตรงนี้กัน signature ของที่นี่ครับ เดี๋ยวเราจอดรถเราก่อน แล้วก็เดินไปถ่ายรูปดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร ร้านขายของชำ ขายปุ๋ยก็มีครับเนี่ย บ้านคีรีวง เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ฝั่งที่ผมอยู่กันดีกว่า นี่ครับส่วนที่ผมอยู่ก็จะเป็นตรงนู้น ปลายนิ้วเลย ก็มองเห็นสะพานตรงนี้เหมือนกัน เหมือนแม่น้ำมันเป็นสามแยกนะครับ นี่ครับ background ฝั่งนี้ นี่ก็เป็นเวลา 5:30นะครับ พระจันทร์ก็จะขึ้นแล้วเนี่ย นี่ครับผม signature เลยเนี่ย สะพานตรงนี้นะครับ โอ้ สุดๆไปเลย นี่ครับข้างหลังก็จะเป็นภูเขาแบบนี้เลยนะครับ พาเพื่อนๆมาชมวิวประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเรา ถ่ายรูปกันก่อน แล้วก็จะเข้าที่หวานเจี๊ยบแล้วครับ คีรีวงก็ มาถ่ายให้เพื่อนๆดูก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับฝั่งนู้นก็สวยงามนะครับ วันนี้รถ พลุกพล่านครับช่วงเย็นๆ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ยามเย็นนะครับผม อีกมุมหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปสักครู่นะครับเดี๋ยวแสงมันจะหมด โอเคแล้วพบกันพรุ่งนี้นะครับ